สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาเชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่อ่าสิบสามมิถุนายนนะครับเราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าวัวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ไปถึงเหมือนชนนี้ครับสวัสดีกันน้องบ้าว
ครับ
ผมมาถึงงานสายวัวชนนะครับน้องบ้าวจะได้เชิญนำตัวรู้จักไหมครับ
ชื่อฟาร์มครับ
ครับผมอยู่ไข่โคนนี่ครับ
ขายคู่วิเคอะ
ไข่โควีเคนะครับน้องวันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อกูข้าวราชสีห์ยอดปีชัยอะ
ครับผมเลยว่าขวัญชัยนะครับน้องก็อยู่กี่ปีครับ
ครับ เจ็ดแปดปีอะ
เจ็ดแปดปีนะครับไม่รู้สายันได้ประจำได้ไหมครับ
เขี้ยวอ่างไปอะ
เขียวหางควายนะครับน้องเขาพากันชนเลยกี่ครั้งครับ
สี่สี่ครั้งอะ
สี่ครั้งครั้งละทุกน้ำไม่มาครับ
เปไม่ทีนี้อะ
แผนไม่ทีนี้มาอ่าวันนี้ที่แผนไม่มาอยู่เพิ่งมีเสียนะครับแต่เขาแก้ตัวไหมนะ
ครับ
ครับผมติดคุรมนี่ว่างกี่นาทีครับ
ว่างตามสิบ
สามสิบนาทีวิชาทางชนน้องก็เป็นไงครับ
จนเรื่อยๆสายสิ
ชนเหลือจากคลาสสิกนะครับพาน้องอยู่ขอประมาณกี่วันแล้วครับ
ประมาณสิบวันอ่ะ
สิบกว่าวันได้แล้วความยุติธรรมมาถือสบายดีนะ
สะดวกสบายดีอะ
ติด ครับผมติดคุรมนี่กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
ขบวนอ่ะ
ดมได้กินได้ไหมเปล่า
ตอนนั้น
ดมนะครับจำความนะ
ไม่จำอ่ะ
ไม่จำนะครับแทแทงเพลงสนใจรู้ใคร
ครับ
กับผมดำๆเดี๋ยวเดินที่กี่เชือกครับ
ช่องอ่ะ
สองเชือกเอาอยู่นะครับพาเจอเฝนเจอฟุ้ง
อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
เอาอยู่บางมีอยู่บางนะครับพาน้องเดินประมาณวันกิโล
เป็ดเอ่อพกเรือ
หกโลนะครับตอนนี้เราเบาลงพ้นยังครับ
ครับ
เราเบาแล้วนะครับยานี่ให้เองโดยเช้าทีมงานออกมาให้ครับ
ให้เองเจ้าน่ะ
ให้เองเช้ากันนะครับลองซึ่งมันชนตอนนี้ในสายตาของบ้านน้องก็มีความทุกข์ความรองความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ละครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมหิวผมแทงผมประทานแล้วถ้าพวกนี้ให้ชนสองไหมครับ
พอหมด
พร้อมนะครับอยากให้ฟ้าซึ่งเอฟซีหรือผู้ติดตามของ อ่าขวัญชัยเนี่ยครับ
คว้าเกียร์ไอ้ก้อนใจเลยครับ
ครับผมให้น้องขวัญชัยเอาเบี้ยเอาชัยชนะลูกขายลูกเลินนะครับ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับขวัญชัยหรือว่าโคข้าวลาตซี่หยอวิชิตชัยนะครับได้ที่สนามกีฬาเชนโคบันบ่อหลอนะครับคู่ที่ทำการเชิญเดี๋ยวทุกสีสามมิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่เก้าในรายการนะครับเจอกับโคนนแซมสิริชัยใจเย็นหรือว่าไอเย็นนะครับคู่ที่ทำการชนสามแสนสองหมื่นบาทไม่รวมเซอร์เหมือนน้องจะมาเป็นรองคู่เอกอีกคู่นึงในแบบโปรแกรมนะครับขอบคุณมาในสัมภาษณ์ของขอบคุณมาครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวที่ทำการชนในรอบวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าของวัวนะครับว่าวัวผิวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้ววัวตัวที่สมชิกขึ้นอยู่หน้าจอนี้ก็เป็นรองคู่อีกอีกคู่หนึงในแบบโปรแกรมนะครับ320,000 บาทไม่รวมเซอร์เบอร์ของวันที่ 13คู่ที่9นี่นะครับสวัสดีครับพี่เบ้าสวัสดีครับนะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่ชื่อได้เชิญแนะนำตัวตัวจังเลยครับ
ครูแป้งครับ
โกแปงนะอายุใครคนนี้โกแปง
ผู้ดมทรัพย์ตุงใหญ่ครับ
อุดมศักดิ์ถุงใหญ่ นะครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โนดเซมซีรีใจใจเย็นกับหรือว่าเย็น
ครับผมน้องเขาอายุกี่ปีครับ
ประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะครับเป็นลูกทายาทได้พี่พยายามได้ไหมครับ
อัศวินใจเย็นครับ
อาศวินใจเย็นกับไปเรือดีเรือดังเหมือนกันนะครับพี่น้องก็พาไงชมเลยกี่ครั้งครับ
กับ ห้าครั้งครับ
หาครั้งครั้งล่าสุดนานได้มาครับพี่
แผ่ไหมครับ
อ๋อแผลไม่มาสีสนามไหมครับ
ถุงผู้ครับ
ตุงโพมานะครับแผลไม่มาหนอมนี่หนองก็แก้ตัวมาแผลมารอบนั้นอ่ายึดชนไปกี่นานไหมพี่
ไม่ได้ปีครับ
ไม่ได้ปีนะแต่ว่าเต็งใจไหมนะรอบนี้ก็พอพร้อมแจ้งเกิดนะครับครั้งนี้ผ่านมาเนี่ยอ่าที่ผ่านมานั้นมีสะดุดบ้างไหมเรือสะดุดครับเรือสะดุดครั้งนี้
กับกับ กับ กับ มี ครั้งนี้ครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับผมติดคุกรอบนี้วางไว้กี่นาทีครับ
กับที่บ้านมา สีทิพย์ครับ
ยี่สิบวิชาหลังชนหนองเป็นไงครับไอเย็น
ทุนเรื่อยๆเย็นๆครับ
จนเหลือๆเย็นๆแต่คลาสสิกนะพาน้องวิวเขาประมาณกี่วันแล้วครับ
กับ ประมาณสิบวันเลยครับ
สิบวันได้แล้วความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับ
กับ
ติดคุกรอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับพี่
สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีดอนหลายเกได้มั้งไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่ดอนไม่หลายสดีมีคนเลี้ยงนะครับพาน้องเดินประมาณวันกิโลครับ
กับ พกโลครับ
หกโลเดินที่กี่เฉียวพี่
เช็คเดียวครับ
เอาอยู่ไหมครับพอเจอว่าจะพู
เอาอยู่เอาอยู่
ไม่ดนไม่หลายเวลาเดินนะ
กับมันนี่ใส่ดีครับ
ดีใจดีนะครับยาที่พี่ให้เองโดยฉาทีมงานมาให้กับพี่
ปฐมบัตรานไปครับ
ผสมผสานกันไปนะครับเราไปซึ่งมันชนตอนนี้ในสายตาของโกว่านาไอเย็นมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เท่าไหร่ครับก็
ประมาณแปดสิบเลยครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันชนก็
น่าเต็มร้อยพอดีครับ
เต็มร้อยนะครับถ้าพรุ่งนี้ไอชนพร้อมไหม
ก้าวเลยก็ได้ครับ
เอาเลยก็ได้พร้อมเสมอครับผมอยากให้อยากให้โกฝากถึง
ครับ ฟอร์มซัมเมอร์ครับ
FC หรือผู้ติดตามของไอเย็นหรือว่าโคโนแซมซี่เอ่อโคโนแซมซี่ชัยใจเย็นนะครับ
อ่ากองตึงเอฟซีอย่างนี้นะครับวันที่ทราบนี่มาเต่าเตียวอย่างนี้ครับเหมากันนี่ครับ
ให้มาเอากันอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับผมเบียร์ผู้สูงอายุสูงอายุเบียร์ผู้มีการทอนในเม็ด
ตัวไหนเม็ด
ตอนในเม็ดเช้าเลยนะ
ชาเลยเอามาเล่นตัวเดียวเลย
ครับผม มาเล่นตัวเดียวไปเลยมาแบกกันไปนะครับ
ครับ มัน
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับโคโนเซนซิริชัยใจเย็นนะครับหรือว่าเย็นนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบานบ่อหลอนะครับคู่ที่ทำการชนในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่ 9 ในรายการนะครับ เจอกับโคข้าวลาซซี่ยอดพิชิตชัยหรือว่าขวัญชัยนะครับคู่ที่ทำการชนในราคา320,000 บาทมีรวมเสมอน้องจัดว่าเป็นรองคู่เองในโปรแกรมของวันที่ 13 นะครับดังนั้นผมข้อมีบ้านแล้วก็อ่าไอเย็นดอกเบี้ยชัยชนะเอาเงินแสนลบขายเราเพื่อเป็นความกำลังใจกับไอเย็นให้น้องเขามาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับขอบคุณมาในสัมภาษณ์ขอบคุณขอบคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ